คุณลดไขมันลงมาได้ 5-10 กิโลหรือมากกว่านั้นเนาะแต่สุดท้ายคุณก็เจอจุดตัน น้ำหนักค้างสัดส่วนไม่เปลี่ยน หรือหนำซ้ำแย่กว่านั้นเนี่ยก็คือคุณกลับมาอ้วนเหมือนเดิมโยโย่เนาะเดี๋ยวผมจะบอกสาเหตุที่มาที่ไป ปัญหาของคุณจริงๆว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นอย่างนี้ แล้วก็วิธีแก้ไขเนาะโอเค เรามาทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนก็คือ คนส่วนใหญ่ที่เกิดปัญหาพวกนี้ก็คือ พยายามหาทางลัด มี mindset ที่ว่าฉันจะลดน้ำหนักยังไงให้เร็วที่สุด โดยที่ไม่เข้าใจหลักการในการลดไขมันเลย ไม่เข้าใจแก่นของมันจริงๆใช้คำนี้ดีกว่า โอเค หลายคนเป็นไง กินน้อยจำกัดมื้ออาหารสุดท้ายระบบเผาผลาญต่ำทำ IF Keto แล้วคุณก็ฝืนเครียด เพราะคุณไม่ได้เข้าใจแก่นของมัน มันไม่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์คุณเนาะ cardio มากเกินไปเข้ายิมเข้าขาสุดท้าย คุณไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อ คุณไม่ได้เข้าใจแคลอรี่สารอาหาร คุณ cardio มากเกินไป คุณกินน้อยอีกสุดท้าย มวลกล้ามเนื้อคุณหาย ระบบเผาผลาญคุณต่ำลง ร่างกาย recovery ไม่ไหวสุดท้ายคุณก็เครียดเนาะพึ่งอาหารเสริม meal replacement อย่างเดียวเชื่อว่าเป็นอะไรที่สามารถลดไขมันได้แต่สุดท้าย สิ่งที่ทำให้คุณลดไขมันจริงๆเนี่ยคือ calorie deficit หรือมาจากอาหารหลักสิ่งที่คุณกินเข้าไปมากกว่ามันทำให้คุณลดไขมันได้ยั่งยืนไม่ใช่อาหารเสริมพวกนี้โอเค พอคุณทำสิ่งเหล่านี้ปุ๊บเป็นระยะเวลานานสักพักหนึ่งร่างกายก็เริ่มเจอจุดตันน้ำหนักค้างเนาะเพราะว่าร่างกายมันลดอัตราการเผาผลาญลงจากน้ำหนักตัวที่คุณน้อยลงช่วงแรก แล้วบวกกับการที่คุณกินน้อยคุณ cardio อย่างหนักคุณกินน้อยเข้าไปอีกสุดท้าย มันลดอัตราการเผาผลาญลงคุณเลยไม่สามารถลดไขมันได้หรือว่าลดได้ แต่คุณก็เจอจุดตันน้ำหนักค้างเครียดไม่ไหวเนาะสุดท้ายเป็นไงคุณฝืน เครียด หิวไม่มีความสุข ไม่มีความสุข process ในการลดไขมันเลยหนำซ้ำแย่กว่าเดิม คุณหลุดตะบะแตก แล้วสุดท้ายคุณก็โยโย่กลับมาอ้วนเหมือนเดิม นี่คือเป็น loop วงจรอุบาทว์ที่เกิดขึ้นกับหลายคนเนาะทำไม โอเค ลดน้ำหนักได้มาช่วงแรก แต่สุดท้ายฝืนเครียดสัดส่วนไม่ลด พอทำนานเข้าหน่อยก็เกิดวงจรหลุดตะบะแตกตรงนี้เนาะแล้วก็กลับมาอ้วนขึ้นกว่าเดิม สุดท้ายแล้วสิ่งพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้สอนอะไรคุณเลย มันไม่ได้สอนให้คุณทำความเข้าใจเรื่องของความรู้ในการลดไขมันแคลอรี่สารอาหาร มันไม่ได้สอนให้คุณลดไขมันได้อย่างยั่งยืนที่จะทำได้แบบไปตลอดชีวิตระยะยาวเนื่องออกไหมครับ สุดท้ายคุณก็เจอวงจรอุบาทแบบนี้แหละ ซึ่งถ้าคุณอยากออกจากวงจรอุบาทหรือว่าปัญหาที่ผมเพิ่งพูดมาเมื่อกี้เนาะไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักค้างเจอจุดตันสัดส่วนไม่เปลี่ยนเครียดฝืนไม่ไหวหรือว่าอะไรพวกนี้ อันนี้คือวิธีแก้ที่ผมทำให้นักเรียนของผมเนี่ยกลับมาลดไขมันได้ถึง 10-20 กิโลเลย โอเค สิ่งแรกสิ่งที่สำคัญเลยแคลอรี่และสารอาหาร คุณต้องรู้ว่าพลังงานนำเข้าของคุณคือเท่าไหร่ ค่า TDEE ของคุณคือเท่าไหร่เนาะพลังงานที่คุณควรได้รับต่อวันเพื่อทำให้คุณรู้ว่าโอเค คุณต้อง calorie deficit เท่าไหร่ คุณต้องจัดสรรการกินยังไงให้เหมาะสม แล้วก็เรื่องของสารอาหารmacronutrient หรือว่าสารอาหารหลักเนาะโปรตีน carb fat คุณต้องรู้ว่าคุณจะจัด balance ยังไงให้เหมาะสมกับ activity ของคุณแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของคุณครับอย่างที่ 2 เลยคือการสร้างกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อทำให้คุณมีระบบเผาผลาญที่สูงขึ้น คุณจะมีแต้มต่อมากกว่าคนที่ไม่ weight training หรือการสร้างกล้ามเนื้อแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของ physique รูปร่างความเท่ หรือว่าเรื่องของ longevity คุณภาพชีวิตอย่างเดียวแต่หมายถึงเรื่องการลดไขมันของคุณจะง่ายขึ้นด้วย 3 เลยคือหลักการในการลดไขมัน หมายความว่าถ้าคุณจะลดไขมันเนี่ย10 กิโลกรัมคุณต้องรู้แล้วว่า คุณต้องกินยังไง calorie deficit ยังไงให้เหมาะสมโอเค ถ้าสมมติคุณจะลดไขมัน 10 กิโลกรัมสมมุติว่า คุณจะลด 5 เดือน เดือนละ 2 กิโลกรัม คุณก็ต้อง deficit calorie deficit เนี่ยประมาณ 400-500 แคล คุณถึงจะสามารถเห็นผลลัพธ์ 10 กิโลภายใน 5 เดือนได้ โอเค ถ้าคุณจะลดไขมันแบบเดือนละ 1 กิโล คุณก็ deficit 300 แคล คือคุณต้องรู้หลักการในการลดไขมันหรือกลไกของมัน สุดท้ายอันนี้สำคัญมาก ที่ทำให้นักเรียนผมเห็นผลลัพธ์จริงๆ แล้วคุณสามารถยืนระยะกับมันได้ มันต้องเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับตัวคุณจริง เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ จุดประสงค์ในชีวิตของคุณ ข้อจำกัดของคุณ แล้วก็เรื่องของร่างกาย ระบบเผาผลาญ แล้วก็ผลลัพธ์ที่คุณอยากได้จริง เพราะว่าคุณอย่าลืมว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน คุณจะไปเอาสูตรคนนี้มาใช้กับตัวคุณไม่ได้ ย้อนกลับไปตอนแรกเหมือนที่คุณทำ IF Keto สุดท้าย คุณก็เจอจุดตันแล้วก็เครียดฝืนไม่ไหว มันต้องเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับตัวคุณด้วย ทั้งหมดนี้มันจะทำให้คุณเห็นผลลัพธ์ในการลดไขมันที่ยั่งยืนครับ แล้วถ้าคุณกำลังเจอปัญหาเรื่องของน้ำหนักค้างเจอจุดตันหรือว่าที่ผมพูดมาเนาะแล้วไม่รู้จะแก้ไขยังไง กดติดตามช่องผมไว้เลยครับ